สวัสดีครับ วันนี้มี ล็อกเก็ตหลวงพ่อคล้ายนะครับ หลวงพ่อท่านคล้าย นะ นี่ หลังเป็นสถูปนะครับ เป็นสถูปเจดีย์นะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆหน่อยนิดนึง นะ เห็นชัดไหมเอ่ย เอาผ้าแดงออกจะเห็นชัดกว่า เขียนว่าพระธาตุน้อยนะ หลวงพ่อท่านคล้าย ล็อกเก็ตนะ ผมไม่ทราบปีนะแต่น่าจะปี3กว่า4กว่าเนี่ยครับ ไม่ทราบปีนะ หลักร้อยเหมือนเดิมครับ หลักร้อยต้นๆเหมือนเดิม ร้อยต้นๆเหมือนเดิม มีทั้งคลิป มีทั้งรูปถ่าย ครบนะ พี่ๆ มีครบเลยลง ตอนนี้ลงให้ครบนะ ลงให้ครบจบ ทุกกระบวนความ นะ ดู นี่ล็อกเก็ตแท้ดูง่ายครับ แต่ว่าไม่ทราบปีเท่านั้นเอง อย่างนี้ นี่แปะมาอย่างนี้ ดูง่ายครับ แต่ไม่ทราบปีเป็นห่วงเชื่อมเลยนะนี่ ปี2น่าจะปี2 2ขึ้นมานะ2 3 4 5นี่ ไม่ทราบปีนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมไม่เห็นละ ดูยาก นะ เดี๋ยวผมดูนิดนึง นี่ ไม่ใช่ล็อกเก็ตยุคแบบยุคใหม่ๆที่ก็จะเป็น คล้ายๆซิลิโคนเป็นยางที่แบบว่า นี่มันเป็นเคลือบแก้วครับ เคลือบ คล้ายๆลงหินนะครับ เป็นหินหรือว่าแก้วนะ เป็นแก้วเป็นแก้ว กระจกหน้าเป็นแก้วตัวล็อกหน้าล็อกเก็ต เพราะหลังๆมาก็จะเป็นคล้ายๆ เหมือนคล้ายๆซิลิโคนหรือว่าเป็นยางเคลือบนะ ที่แบบรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆนะฮะ ไม่แพงครับหลักร้อย พี่ดูแล้วชอบนี่ไม่ต้องกลัวนะครับแค่มีหน้าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วหลวงพ่อคล้ายท่านศักดิ์สิทธิ์นะ หลวงพ่อท่านคล้าย ท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเอาไปเลี่ยมไปใช้ได้ของแท้นะครับแต่ว่าไม่ทราบปีแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวดูพยายามดูให้จบคลิปนะครับพยายามดูให้จบคลิปเวลากดสั่งซื้อหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้เข้าใจเนาะจะได้ไม่ต้องแบบ งงว่าเอ้ย สั่งยังไงหรือว่ากดรับไงบางทีพี่ๆมากดรับใน YouTube เงี้ยผมไม่รู้จะติดต่อพี่ยังไงนะบางทีกดไปแล้ว คือบางท่านโทรศัพท์ก็เตือนมันไม่ได้เหมือนใน Facebook กับไอ้นี่นะครับ ใน Facebook กับ LINE ที่แบบเราเห็นเลยว่ามันมีคนทักมานะ บางท่านกดบอกรับครับรับครับรับก็เงียบไป คือ คล้ายๆว่า inbox มาดีกว่าพี่ๆเป็นการ add ไลน์นะพี่ๆนะ พี่ๆ add ไลน์มาดีกว่าเนาะ สมมติเราดูองค์นี้อยู่วิธีสั่ง ชอบเอ้ยเดี๋ยวขอดูรูปก่อน สมมุติเราดูชิ้นนี้อยู่ สมมุตินี่คือ หลวงพ่อท่านคล้ายนะคลิปวิดีโอที่เราดูเรากดเพิ่มเติมพี่ๆพยายามดูให้จบคลิปนะมันจะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆด้วยที่แบบชอบอย่างนี้จะอยากจะสั่งอ่ะ กดนี่ปุ๊บมันจะลิงก์ไปร้านค้า มันจะลิงก์ไปร้านค้านี่ มันจะบอกเลยรหัส หมวดหมู่นี่650อย่างนี้ราคา อย่างนี้หลักร้อยนะพี่ๆ พร้อมส่งถ้าบอกราคาตรงเนี้ยถ้า add ไลน์จะพร้อมส่งเลยราคาพร้อมส่งแต่ถ้าพี่สั่งผ่านเว็บไซต์ มันจะเสียค่าจัดส่ง50 บาทนะต้องบอกก่อนเพราะว่ามันเป็นระบบของเขานะฮะ นะนี่ยืนยันตัวตนมีบัตรประชาชนยืนยันเรียบร้อยนะพี่ๆนะไม่ต้องกลัวอ่ะนี่ผมลงวิดีโอ2นี่ให้เลยทิ้งลิงก์ผมต้องทำลิงก์ทำนี่ด้วยนะเป็นวิดีโอให้อีกนี่อยากดูวิดีโอซ้ำอีกรอบกดดูในนี้เลยก็ได้ครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะนี่ติดตามตรงนี้ กดถ้าจะกดเข้าไปดูใน YouTube เลยก็ได้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวออกก่อนก็มีรูปใหญ่นี่กดไลค์ลงมาเรื่อยๆก็ คือสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะพี่ๆนะง่ายๆสั่งวันนี้ โอนเงินวันนี้พูดผิดนะครับโอนเงินวันนี้ผมส่งให้พรุ่งนี้จะสั่งซื้อแบบไม่มั่นใจสั่งซื้อทางเว็บก็ได้ไม่เป็นไรครับ มีเหมือนกันคือส่งได้เหมือนกันแต่สั่งซื้อทางเว็บคือจะเสีย50 บาทแค่นั้นเอง ต้องสั่งเกินพันถึงจะส่งฟรีนะพี่ถ้าสั่งผ่านเว็บแต่ถ้าสั่งผ่านไลน์ผมส่งให้ฟรีอย่างนี้บอก650ใช่ไหมผมก็เอาแค่650ก็คือไม่มีค่าจะส่งผมส่งให้ฟรี อย่างนี้เอาถูกๆพี่ๆหลักร้อยต้นๆเลย นะฮะ นี่หลักร้อยเอา180 บาทพอนะพร้อมส่งไปเลยนะพี่ๆผมพร้อมส่งให้ไปเลย ลงคลิปมีรูปมีวิดีโอให้ด้วยโอ้โหโคตรถูกไม่มีที่ไหนทำอ่ะพอพี่แคปนี่มาให้ผมดูใช่ไหมในไลน์สมมุติพี่ส่งทางไลน์หรือ Facebook ก็ได้นะอ่ะ พอพี่แคปมาปุ๊บแคปมาก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาต พี่ add ไลน์กดลิงก์ข้างล่างนี่ลิงก์ คลิกลิ้งค์เพิ่มเพื่อนพี่กดบ้างเข้าไป นี่มันจะเป็นเปิดไลน์นะเปิดไม่ต้องกลัวนี่ผมเปิดให้ดูเลย แต่นี่ผม add ไลน์คุณไม่สามารถ add เพิ่มไลน์ตัวเองได้ ไม่ต้องกลัวนะครับนี่ไลน์ที่ร้านพี่แคปส่งรูปมาเลยอันนี้ไลน์ตัวเองมันเพิ่มไม่ได้ <laughs> แล้วก็ ถ้าพี่จะส่งทาง Facebook กดเพิ่มเติมพี่ กด Facebook ตรงนี้ มันก็จะเด้งไป Facebook พี่ก็ส่งข้อความมาเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน นะไม่ต้องกลัวแล้วก็ นิดนึงพอพี่กดไอ้ตรงนี้ใช่ไหมผมขออนุญาต นำเครดิตให้ดูนิดนึง ผมเปิดเครดิตให้พี่ดูนิดนึง กดจุด3จุดตรงนี้นะพี่ๆนี่ไม่ใช่นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย พี่ก็จะเจอนี่ มีเบอร์โทร มีอีเมลแต่ไม่แนะนำให้ส่งอีเมลนะพี่บางทีมันคือเราไม่ได้เปิดอ่านนะ ก็คือเป็น LINE กับFacebook จะสะดวกสุดแต่ Facebook อาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ลงสินค้าทาง Facebook เลยนะเอาไว้ตอบลูกค้าเฉยๆนะครับพี่ๆและนี่ ก็คือไม่ต้องกลัวโดนโกงผู้เข้าชม 400,000 ผู้ชมทั้งหมด 300,000 ก็คือมี คนชม 300,000 แต่เปิดที่สนใจอ่ะ 400,000 นะพี่แล้วก็เปิดร้านมาตั้งแต่2557จนร้านค้าอัปเดตปัจจุบันคือ2567นะ10 ปีไม่ต้องกลัวนะครับ ของหลักร้อยถ้าจะโกงไม่นี่แน่นอนพี่ๆนะถ้าสนใจจริงๆทัก add ไลน์มา add เฟซบุ๊กมาก็ได้พี่ๆนะ ขอนี่นะพี่ๆ ทักมาเลยนะแล้วถ้าเกิดชอบ TikTok ไม่ต้องทักนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นมันลงหลายแอปแล้วมันงงทำงานแค่คนสองคนนะพี่ๆ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะพี่ๆถ้าพี่ๆชอบคลิปมาว่าเผื่อพี่ๆอยากได้ มีประโยชน์หรือว่า ชอบพระเครื่องอะไรเงี้ยหรือว่าชอบพวก พลอยหินสีอะไรเงี้ย พี่ๆ ติดตามไว้มันก็ได้ประโยชน์นะพี่ๆก็ได้ ไอ้นี่คอนแทคดีๆนะเอาไว้ดูเล่นๆก็ได้พี่ๆเผื่อพี่ๆมีหรือว่าอะไรงี้นะก็ไปดู นี่ นะก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณมากพี่ๆที่รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจกด Subscribe ฟรีนะพี่ๆบางทีบางท่านไม่กดแบบ ใจร้ายกับน้องนะกดให้หน่อยแบบมือน้อยๆมันจะได้มีกำลังใจนะ กดให้นิดนึงนะฮะ ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ